สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของการขยายถนนเส้น 2111 นะครับหรือว่าหมายเลข 2 แล้วก็ตอง 1 นั่นเองนะครับจากอำเภอพยุห์ ไปยังอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือความคืบหน้านะครับบริเวณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตีเส้นจราจรเรียบร้อยนะครับบริเวณนี้ จากบริเวณแยกอำเภอพยุห์นะครับไปจนถึง ศูนย์ราชการอำเภอพยุห์นะครับซึ่งเป็น4 เลนแล้วนะครับ ในสมัยก่อนนั้นถนนบริเวณนี้เป็นเพียงแค่ถนน2เลน แบบสวนกันไปกลับ2เลนเท่านั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยเป็น4เลนนะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับยังเหลือข้างหน้านะครับ ข้างหน้ายังไม่เสร็จดีนะครับ จากแยกไฟแดงอำเภอพยุห์มาจนถึงศูนย์ราชการอำเภอพยุห์นะครับ ถนนเส้น 2111 หรือว่าถนนสายพยุห์-ไพรบึงนั่นเองนะครับ นี่ช่วงนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ตรงเลยไฟแดงมาเมื่อสักครู่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยดีตีเส้นจราจรเรียบร้อย ตรงนี้ก็ยังเหลือการทำเกาะกลางถนนนะครับยังไม่เสร็จนะครับบริเวณนี้ กลางคืนก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ก็ถึงศูนย์ราชการแล้วนะครับซ้ายมือก็เป็น โรงพยาบาลพยุห์นะครับซ้ายมือเรา ซ้ายมือโรงพยาบาลพยุห์แล้วก็สกร.อำเภอพยุห์นะครับซ้ายมือ ขวามือก็เป็นสาธารณสุขอำเภอพยุห์นะครับ ขยายถนน4เลนมาจนถึง บริเวณนี้นะครับบริเวณของศูนย์ราชการของอำเภอพยุห์นั่นเองนะครับ ที่จะมีที่ว่าการอำเภอมีโรงพยาบาลมีสถานีตำรวจนั่นเองนะครับศูนย์ราชการ ตอนนี้ก็นี่นะครับสุดตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้ไปสุดตรงไฟแดงนะครับมาสุดตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณ ใกล้แยกไฟแดงนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับตีเส้นจราจรเรียบร้อยนะครับบริเวณศูนย์ราชการก็ ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ